ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันนี้วันที่2นะครับกุมภาพันธ์2567ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักประมาณ บ่าย3:15 นาทีครับ มีเบนซ์เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ W203 ครับ ตัวคอมเพรสเซอร์นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็อู่อภิชัยออโต้ครับนำเสนอครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ในทุกๆวันครับ นะในกรณีลูกค้านำรถมาซ่อมนะครับ แล้วก็ ลักษณะการซ่อมนะครับ ว่าเราใช้รถในชีวิตประจำวันครับ อาจเกิด ความเสียหาย แก่อุปกรณ์หรืออะไหล่นะครับ ที่เราใช้นะครับ โดยที่ เรา คิดไม่ถึงนะครับ หรือตรวจเช็ค maintenance ไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็นำรถออกมาวิ่งนะครับ เพราะนั้นก็ต้องมีโอกาสโดนแทบจะทุกคันแหละครับ น้อยคันนะครับที่จะสมบูรณ์นะ เจ้าของรถต้องเอาใจใส่จริง ๆ ครับนะ เพราะว่าสมัยนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับนะการทำอะไรก็ต้องการใช้เงินอย่างเดียวนะเข้าใจฮะ ในคลิปนี้ก็ ผม ก็จะนำเสนอในเรื่องการซ่อม อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้านำรถเข้ามานะครับ โดยบังเอิญนะครับโอเคครับ ตามไปดูครับคันนี้นะครับ ลูกค้าวิ่งผ่านหน้าอู่นะครับ แล้วก็ มาเสียหน้าอู่พอดีครับนะ คืออะไรเสียครับ ตามไปดูครับ สายพานหน้าเครื่องครับ ขาดครับนะ นี่นะขาดหลุดลุ่ยเลยครับ เห็นไหมขาดคานะครับ ผมถอด หม้อกรองนี้ออกแล้วนะครับนะหม้อกรองจะต้องใส่ในแนวนี้ครับ นะ ชุดนี้ครับบังไว้ เพราะนั้นเราเห็นด้านล่างพอดีมีน้ำมันหยดนะน้ำมัน power หยดนะเดี๋ยวผมเอากระดาษรองก่อน ก็รถบางคันก็ข้างล่างครับ ไม่ได้ดูแลนะฮะแบบนี้นะฮะ นะค่อนข้างเปิดเลอะเทอะครับ ก็เดี๋ยวผมเตรียมกระดาษนิดนึงขออภัยครับนะภาพอาจจะไม่ smooth ครับ ก็มันเลอะเทอะครับ ผมก็ไม่อยากให้เลอะนะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ น้ำมันเขาหยดครับได้เป็นน้ำมัน power แล้วครับ สีแดง นะแล้วก็สายพานที่ขาดห้อยอยู่ระยงระยางเลยครับ นะท่านดูตามกันไปครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมดำเนินการก่อนครับลองก่อนครับ นะผมไม่ชอบความสกปรกครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันด้านบนฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆดึงฮะ ออกมาทีละเส้นนะครับ นะไม่รู้จะได้มากน้อยแค่ไหนนี่ฮะออกมาแล้วครับ นะมันหลุดลุ่ยฮะ แล้วก็ไปพันนะอยู่ในตาม บรรดาผู้เล่เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ติดอยู่ฮะ ก็ค่อนข้างจะวนหลายรอบนะเนี่ย ซากนะเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ก็ฝากไว้ด้วยครับ ท่านไหนที่ ไม่สังเกตสังกานะครับ นะนี่ฮะ นะสายพานเดี๋ยวผมวางกับพื้นให้ท่านดูครับเนี่ยครับ นะ ยังเหลือเส้นบ้างไม่รู้ฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยครับนะสายพานติดกระเด็นเต็มไปหมดแล้วครับใต้ท้องเนี่ยฮะ นะ พยายามดูรถนิดนึงครับ เพราะว่าเราเดินทางนะฮะ เวลาเราเร่งด่วนครับนะ มีเหตุเร่งด่วนนะครับ เนี่ย ซาก เราก็ จะต้องประสบปัญหาแบบนี้ครับ คันนี้ลูกค้าไม่เคยมาซ่อมกับผมเลยนะครับนะเป็นข้าราชการนะครับ แต่งชุดข้าราชการมานะฮะก็บอกว่ารถที่ใช้อยู่ทุกวันเสีย เลยนำรถสแปร์คันนี้ออกมาใช้นะครับ แล้วก็ติดแก๊สนะฮะ นะติดแก๊ส นี่ครับ น่าจะเป็นแก๊สหัวฉีดนะครับนี่หม้อต้มครับนะ จุกนี้ก็ไม่มีมานะฮะ นะ เป็นจุกราวหัวฉีดนะครับ ราวหัวฉีดน้ำมันเบนซินนะครับรุ่นนี้เป็นตัวน่าจะ271ฮะไม่มีคอมเพรสเซอร์นะฮะ นะเป็นตัวธรรมดานะครับ ก็ ดูจากตัวนี้ครับ สายที่ตัดต่อฮะระบบน้ำครับ นะอุดไปอุดมาเต็มเลยครับ น่าจะเป็นช่างนะหรือบ้านๆอะไรสักอย่างนะ หรือทำเองฮะเนี่ย ก็เยอะแยะไปหมดนะครับทีนี้เราต้องหาปัญหาครับว่าทำไม ผู้เล่จึงหยุดหรือสายพานขาด เขาบอกได้ยินสายพานเนี่ยดังมา 2-3 วันแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้หยุดรถนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ผู้เล่ที่หมุนนะมีความฝืดบ้างไหมครับตัวไหน อาจจะเป็นต้นเหตุให้สายพานขาดได้ครับ นะเราต้องเช็ค นะ แต่เคสนี้ลูกค้าไม่ได้เน้นอะไรครับ เน้นให้ผมทำแค่สายพานเส้นเดียวครับแล้วก็ไม่พูดต่อนะฮะ นะแล้วก็ ไม่ทำอย่างอื่นนะครับบอกน้ำมันรั่วเยอะแยะนะฮะเขาก็บอกว่าโอเค มันเป็นรถสแปร์เขาครับ เนาะเขาคงก็ไม่อยากเสียเงินหรอกครับเข้าใจฮะนะ ก็เดี๋ยวเราดูนะฮะเนี่ยฮะ ไม่ฝืดนะครับตามที่ผมหมุนนะฮะ ปั๊มน้ำก็ไม่เท่าไหร่นะก็โอเคนะครับอยู่ในสภาพครับ เดี๋ยวนะ สายพานมา กระเด็นมาถึงนี่เดี๋ยวผมดูนิดนึงอ๋อสายไฟครับ นะสายไฟระยงระยางแถวหลังไดชาร์จนะครับเต็มไปหมดครับมั่วไปหมดฮะเนี่ยฮะ นะ ก็เข็มขัดรัดทุกเบาะครับเหมือนทำเองเลยฮะนะ ทำไมทำเองช่างก็บ้านๆมากครับ ดูการใช้เข็มขัดวัสดุก่อสร้างแบบนี้ครับ ก็บ่งชี้ได้นะ ระดับหนึ่งครับ โอเคครับเราก็จะไม่ ค้นคว้าอะไรต่อฮะไม่ต้องตรวจสอบต่อครับ นะเอาแค่นี้แหละครับ ผมก็ถ่ายคลิปให้ท่านดูว่า รถเวลามีปัญหานะครับกลางทางฮะสรุปว่าเจ้าของก็ต้องขึ้นรถกลับนะครับ ก็ไม่ต้องสไลด์นะฮะเพราะมาเสียใกล้ถึงอู่ผมพอดีครับเลยเลี้ยวเข้ามาเลย ก็โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ เห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วเราจะเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ พอดีมีเข้านะ เดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าก่อนครับนะ ก็ ผมจะนำเสนอประโยชน์ในทุกๆมุมทุกๆด้านนะไม่ว่าผู้ หรือตั้งตัวอู่นะครับ หรือแม้กระทั่งการซื้อรถยนต์มือสองยุโรป ก็ฝากเข้าไปดูในช่อง Facebook ด้วยนะครับ นะมี ช่องนะครับที่ผมลงนะฮะ ก็อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับหรือพิมพ์ว่าช่างปื๊ดลพบุรีก็ได้ครับนะก็จะเห็นการซ่อมของเราในหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็หลายยี่ห้อหลายรุ่น ก็สองรุ่นเท่านั้นแหละครับเบนซ์ BM นะฮะโฟล์ก็ นิดหน่อยนะครับ ส่วนวอลโว่ก็มีบ้างนะฮะแต่เราก็ทำอยู่4ยี่ห้อแหละครับ แต่ที่เข้ากันเยอะก็คือเบนซ์กับวอลโว่ครับโทษนะเบนซ์กับ BM ครับ ก็โอเคนะครับ อู่อภิชัยต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับนะในคลิปหน้านะครับผมขอบพระคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ